งานมาหาเขาดี
มันพูดเตี้ยวหนวดหน่อยนึงบ่
ประมาณนั้นแหละแต่ว่าบ่ฮู้ว่าผู้ใดนะ
คือแบบคล้ายๆกบบ่
คันสิว่ากบก็บ่แม่นคันจะว่าอึ่งก็คือก็คล้ายๆอยู่
มันเป็นแบบคล้ายๆแบบคล้ายๆเขียดตะปาดแบบมุ่งสันติคล้ายๆกบคล้ายๆ
แต่ญาติเนาะ
ตัวเป็นยังไงลักษณะ
เอ้ยบ่ป้อมหรอก
เป็นตัวเตี้ยๆป้อมๆตันๆบ่
คือว่าขามคอนี่
อะไร
พอใจไป เออ พอใจไป ถึงใจหรือยัง
เออ
เออ
ไม่ก็พูด
ป้าใคร
ไม่ได้ว่าใครสักหน่อยยังไม่ได้เอ่ยชื่อเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ไม่พูดถึงไปเจอเมื่อคืนนี้
อ๋อ
มันกระโดดมา
สาธุเม
เอาจริงๆอยู่หน้าเวทีน่ะเขาจะเต้นอย่างนี้
เออเออ
ก็ไม่ใช่เลย กับแล้ว
ใคร
อะไร
ใครคนนั้นใครคนนั้น
ยังไม่ว่าใครเลยครับ
เออ เอาไหมสัมภาษณ์หน่อยเอาสัมภาษณ์ดาราหน่อยเอาไหม เออ คุณคิดยังไงกับการที่คุณเหมือนต้าวหยองคะ
สัมภาษณ์หนะครับ
ก็รู้สึกดีใจนะครับ
ครับ
อาจจะไม่หล่อเท่าเขาแต่ก็พอนิดนึงก็ได้
อ๋อ อ๋อ
แล้วคุณก๊อปปี้เขาคุณรู้สึกว่าเขาเหมือนอัฟธนากรไหมครับ
ก็ อย่างวะ
คุณคิดว่า
ระหว่าง
อัฟธนากรนี่หล่อไหมครับ
ระหว่างอัฟธนากรกับต้าวหยองแล้วก็เจมส์อภิชัยใครเหมือนลุงจิ๋วที่สุดครับ เออ เออระหว่างว่าพ่อเอกับพ่อเปียจ่ายเงินแล้วกับคุณฟิล์มไม่ได้จ่ายแล้วไปอาบน้ำหลังจากที่อาบน้ำเสร็จแล้วมาหาต้าวหยองต้าวหยองยังไม่ทาแป้งทาแป้งยังไม่แต่งหน้าเราไปเล่นกินข้าวที่พี่อัฟธนากรคือยังไงครับ
อะไร งงมากคำถาม
ก็ตอบสิครับก็สื่อถามก็ตอบสิครับ
ตอบยังไงว่าคำถามมันงงมันตอบไม่ได้
เออ
อืม
ระหว่างแป้งโกกับแป้งมันแล้วก็ไป
แป้งโกะครับ อ๋อ
เอาไม่ได้ตอบเลย
อาจ
ระหว่างแป้งโกแป้งมันกล้วยเปียมกระมวลแล้วก็ต้าวหยองอัฟธนากรแม่ยิ้มสวยไหมครับ
เออ
เออสวยก็สวยครับ
เรื่องว่า เออ